อ๋อเหรอ ไม่ใช่องค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่อเหตุกะจิต18อัญญสมานะเจสิก12เว้นฉันทะโมหะเจสิกที่ในโมหะมูลจิต2นิพพานและสเหตุกะจิต71เจสิก52เว้นโมหะเจสิกที่ในโมหะมูลจิต2องค์ธรรมของสังสยบทได้แก่สเหตุกะจิต71เจสิก52เว้นโมหะเจสิกที่ในโมหะมูลจิต2เท่านั้นฉะนั้นคำถามบทนี้เป็นปริปุณณปัญหาถามว่าธรรมเหล่าใดเหล่าหนึ่งที่เป็นนามมีอยู่ธรรมเหล่านั้นทั้งหมดมีนามมูลใช่ไหม พระองค์จึงทรงแก้ด้วยการยกเอาอเหตุกะจิต18อัญญสมานะเจสิก12เว้นฉันทะ โมหะเจสิกที่ในโมหะมูลจิต2นิพพานซึ่งเป็นองค์ธรรมของสันนิฐานบทได้บทเดียวขึ้นไว้ในปุริมโกฏาสะ มีการปฏิเสธสังสยบทดังแสดงว่า อเหตุกังนามังนะนามะมูละกัง แล้วทรงยกเอาสเหตุกะจิต71เจสิก52เว้นโมหะเจสิกที่ในโมหะมูลจิต2ซึ่งเป็นองค์ธรรมของสันนิฐานบทและสังสยบทได้ทั้งสองขึ้นไว้ในปัจฉิมโกฏาสะไม่มีการปฏิเสธสังสยบทดังแสดงว่าสเหตุกังนามังนามมูลกังคำวิสัชนาในอนุโลมปุจฉานี้เป็นสโลปทัศนวิสัชนาที่มีวิภังค์โดยตรง มุจฉา เยวาปนะอนามมูลกาสเพเตธัมมานามาติหรือว่าธรรมเหล่าใด มีนามมูลมีอยู่ธรรมเหล่านั้นทั้งหมดเป็นนามใช่ไหม วิสัชนา นามสมุฏฐานังรูปังนามมูลกังนะนามังนามังนามมูลกันเจวะนามันจะ รูปซึ่งมีนามเป็นสมุฏฐานมีนามมูลแต่ไม่ใช่เป็นนามนามธรรมมีนามมูลก็ใช่เป็นนามก็ใช่แสดงองค์ธรรมและการจำแนกโกฏฐาสะในปฏิโลมปุจฉา เยวาปนะนามมูลกาเป็นสันนิฐานบท สาเพเตธัมมานามาเป็นสังสยบท
องค์ธรรม
ของสันนิฐานบทได้แก่สเหตุกะจิตตชรูป17ที่เกิดขึ้นเฉพาะแต่ในปัญจโวกาลภูมิ ปัญจโวกาลสเหตุกะปฏิสนธิกรรมชรูปและสเหตุกะจิต71เจสิก52เป็นโมหะเจสิกที่ในโมหะมูลจิต2องค์ธรรมของสังสยบทได้แก่สเหตุกะจิต71เจสิก52เว้นโมหะเจสิกที่ในโมหะมูลจิต2เท่านั้นฉะนั้นคำถามบทนี้เป็นปริปุณณปัญหาถามว่าหรือว่าธรรมเหล่าใดมีนามมูลมีอยู่ธรรมเหล่านั้นทั้งหมดเป็นนามใช่ไหมพระองค์จึงทรงแก้ด้วยการยกเอาสเหตุกะจิตตชรูป17ที่เกิดขึ้นเฉพาะแต่ในปัญจโวกาลภูมิปัญจโวกาลสเหตุกะปฏิสนธิกรรมชรูปซึ่งเป็นองค์ธรรมของสันนิฐานบทได้บทเดียวขึ้นไว้ในปุริมะโกฏฐาสะมีการปฏิเสธสังสยบทดังแสดงว่า นามสมุฏฐานังโลปังนามมูละกังนะนามังแล้วทรงยกเอาสเหตุกะจิต71เจสิก52เว้นโมหะเจสิกที่ในโมหะมูลจิต2ซึ่งเป็นองค์ธรรมของสันนิฐานบทและสังสยบทได้ทั้งสองขึ้นไว้ในปัจฉิมโกฏฐาสะไม่มีการปฏิเสธสังสยบทดังแสดงว่านามังนามมูลกันเจวะนามันจะ คำวิสัชนาในปฏิโลมปุจฉานี้เป็นสโลปาทัศนวิสัชนาที่มีวิภังค์โดยตรง
มูลวา นามโม มูลกนัยเอกมูลยมกะ
อนุโลมปุจฉาเยเกจินามาธัมมาสาเพเตนามะโมเลนะเอกะมูลกาติ ธรรมเหล่าใดเหล่าหนึ่งที่เป็นนามมีอยู่ธรรมเหล่านั้นทั้งหมดมีมูลเป็นอันเดียวกันกับนามมูลใช่ไหมวิสัชนา
อเหตุกัง
นามัง นามามูเลนะนะเอกะมูลกังสเหตุกังนามัง นามามูเลนะเอกะมูลกัง
นามธรรม
ที่เป็นอเหตุกะ ไม่มีมูลเป็นอันเดียวกันกับนามมูล
น ธรรมที่
เป็นสเหตุกะ มีมูลเป็นอันเดียวกันกับนามมูล แสดงองค์ธรรมและการจำแนกโกฏฐาสะ
เยเกในอนุโลมปุจฉาเยเกจินามาธัมมาเป็นสันนิฐานบท
สเพเตนามาโมเลนะเอกมูลกาเป็นสังสยาบท องค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่อเหตุกาจิต18อัญญสมานะเจสิก12เว้นฉันทะโมหะเจสิกที่ในโมหะโมลจิต2นิพพานและ
สเหตุกะจิต71เจตสิก52
เว้นโมหะเจสิกที่ในโมหะมูลจิต2องค์ธรรมของสังสยาบทได้แก่สเหตุกะจิต71เจสิก52
เว้นโมหะเจตสิกที่ในโมหะมูลจิต2เท่านั้นฉะนั้น
คำถามบทนี้เป็นปริปุณณปัญหาถามว่าธรรมเหล่าใดเหล่าหนึ่งที่เป็นนามีอยู่ธรรมเหล่านั้นทั้งหมดมีมูลเป็นอันเดียวกันกับนามมูลใช่ไหมพระองค์จึงทรงแก้ด้วยการยกเอาอเหตุกาจิต18อัญญสมานะเจสิก12เว้นฉันทะโมหะเจสิกที่ในโมหะมูลจิต2นิพพานซึ่งเป็นองค์ธรรมของสันนิฐานบทได้บทเดียวขึ้นไว้ในปุริมะโกฏฐาสะมีการปฏิเสธสังสยบทดังแสดงว่า
อเหตุกา
นามังนามโมเลนะนะเอกะมูลกัง และทรงยกเอาสเหตุกาจิต71เจสิก52เว้นโมหะเจสิกที่ในโมหะมูลจิต2ซึ่งเป็นองค์ธรรมของสันนิฐานบทและสังสยบทได้ทั้งสองขึ้นไว้ในปัจฉิมโกฏฐาสะไม่มีการปฏิเสธสังสยบทดังแสดงว่าสเหตุกังนามัง
นาม
มูเลนะเอกามูลกังคำวิสัชนาในอนุโลมปุจฉานี้เป็นสโลปทัศนวิสัชนา
ที่มีวิภังค์โดยตรง ปฏิโลมปุจฉาเยวาปนานามามูเลนะ
เอกาโบละกาสาเพเตธัมมานามาติหรือว่าธรรมเหล่าใดมีมูลเป็นอันเดียวกันกับนามมูลมีอยู่ธรรมเหล่านั้นทั้งหมดเป็นนามใช่ไหมวิสัชนา นามสมุฏฐานังรูปังนามโมเลนะเอกะมูลังนะนามังนามมูเลนะ
มูเล นะเอกมูลกันเจวะนา
มันจะ
รูป
ซึ่งมีอมัยสมุฏฐานมีมูลเป็นอันเดียวกันกับนามมูลแต่ไม่ใช่เป็นนาม นามธรรมมีมูลเป็นอันเดียวกันกับนามมูลก็ใช่เป็นนามก็ใช่แสดงองค์ธรรมและการจำแนกโกฏฐาสะ ในปฏิโลมปุจฉาเยวาปนานามะมูเลนะเอกมูลกาเป็นสันนิฐานบทสาเพเตธัมมานามาเป็นสังสยบท
องค์ธรรม
ของสันนิฐานบทได้แก่สเหตุกาจิตตชโลป17ที่เกิดขึ้นเฉพาะแต่ในปัญจโวกาลภูมิปัญจโวกาลสเหตุกะปฏิสนธิกรรมชรูปและสเหตุกะจิต71เจสิง52เว้นโมหะเจสิกที่ในโมหะมูลจิต2องค์ธรรมของสังสยบทได้แก่สเหตุกะจิต71เจสิง52เว้นโมหะเจสิกที่ในโมหะมูลจิต2เท่านั้นฉะนั้นคำถามบทนี้เป็นปริปุณณปัญหาถามว่าหรือว่าธรรมเหล่าใดมีมูลเป็นอันเดียวกันกับนามมูลมีอยู่ธรรมเหล่านั้นทั้งหมดเป็นนามใช่ไหมพระองค์จึงทรงแก้ด้วยการยกเอาสเหตุกะจิตตชรูป17ที่เกิดขึ้นเฉพาะแต่ในปัญจโวกาลภูมิปัญจโวกาลสเหตุกะปฏิสนธิกรรมชรูปซึ่งเป็นองค์ธรรมของสันนิฐานบทได้บทเดียวขึ้นไว้ในปุริมโกฏฐาสะมีการปฏิเสธสังขยาบทดังแสดงว่า นามาสมุฏฐานังรูปังนามมูเลนะเอกมูละกังนะนามังแล้วทรงยกเอาสเหตุกะจิต71เจสิก52
เว้นโมหะ
เจสิกที่ในโมหะมูลจิต2ซึ่งเป็นองค์ธรรมของสันนิฐานบทและสังสยบทได้ทั้งสองขึ้นไว้ในปัจฉิมโกฏฐาสะไม่มีการปฏิเสธสังสยบทดังแสดงว่านามังนามมูเลนะเอกมูละกันเจวะนามันจะ คำวิสัชนาในปฏิโลมปุจฉานี้เป็นสรุปทัศนวิสัชนาที่มีวิภังค์โดยตรง
มูละ มูลวาระนามบท
มูลวาระนามาบทมูลกะในอัญญมัญญมูลยมกะ อนุโลมปุชาเยเกจินามะมูเลนะเอกมูลกาธัมมาสาเพเตนามะมูเลนะอัญญมัญญมูลกาติธรรมเหล่าใดเหล่าหนึ่งมีมูลเป็นอันเดียวกันกับนามมูลมีอยู่ธรรมเหล่านั้นทั้งหมดมีมูลซึ่งกันและกันกับนามมูลใช่ไหมวิสัชนา มูลานิยานิเอกโตอุปชันตินามมูลานิเอกมูลกานิเจวะอัญญมัญญมูลกานิ อวเสสานามะมูลสหชาตาธัมมา นามมูเลนะเอกมูลกานะจะอัญญมัญญมูลกา นามมูลเหล่าใดเกิดขึ้นคราวเดียวกันนามมูลเหล่านั้นมีมูลเป็นอันเดียวกันก็ใช่มีมูลซึ่งกันและกันก็ใช่ ธรรมที่เกิดพร้อมกันกับนามมูลที่เหลือนอกนั้นมีมูลเป็นอันเดียวกันกับนามมูลแต่ไม่ใช่มีมูลซึ่งกันและกัน
แสดงองค์
ธรรมและการจำแนกโกฏฐาสะ ในอนุโลมปุจฉา เยเกจินามมูเลนะเอกมูลกาธัมมาเป็นสันนิฐานบทสาเพเต
สัพเพเต
นามมูเลนะอัญญมัญญ
มูลกาเป็นสังสยบทองค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่สเหตุกะ
จิต71เจสิก46เว้นนามมูล9สเหตุกะจิตตชโลภ17ที่เกิดขึ้นเฉพาะแต่ในปัญจโวกาลภูมิปัญจโวกาลสเหตุกะปฏิสนธิกรรมชรูปและนามมูล9เว้นโมหะเจสิกที่ในโมหะมูลจิต2องค์ธรรมของสังสยบทได้แก่นามมูล9เว้นโมหะเจสิกที่ในโมหะมูลจิต2เท่านั้นฉะนั้นคำถามบทนี้เป็นปริปุณณปัญหาถามว่าธรรมเหล่าใดเหล่าหนึ่งมีมูลเป็นอันเดียวกันกับนามมูลมีอยู่ธรรมเหล่านั้นทั้งหมดมีมูลซึ่งกันและกันกับนามมูลใช่ไหม พระองค์จึงทรงแก้ด้วยการยกเอานามมูล9เว้นโมหะเจสิกที่ในโมหะมูลจิต2ซึ่งเป็นองค์ธรรมของสันนิฐานบทและสังสยบทได้ทั้งสองขึ้นไว้ในปุริมโกฏฐาสะไม่มีการปฏิเสธสังสยบทดังแสดงว่าโมลานิยานิเอกโตโอปาชันตินามมูลานิเอกมูลกานิเจวะอัญญมัญญมูลกานิจะ แล้วทรงยกเอาสเหตุกะจิต71เจสิก46เว้นนามมูล9สเหตุกะจิตตชโล17ที่เกิดขึ้นเฉพาะแต่ในปัญจโวกาลภูมิปัญจโวกาลสเหตุกะปฏิสนธิกรรมชรูปซึ่งเป็นองค์ธรรมของสันนิฐานบทได้บทเดียวขึ้นไว้ในปัจฉิมโกฏฐาสะมีการปฏิเสธสังสยบทดังแสดงว่าอวาเสสานามมูลสหชาตาธัมมา นามมูเลนะเอกมูลกานะจะอัญญมัญญมูลกา คำวิสัชนาในอนุโลมปุจฉานี้เป็นสโลปาทัศนวิสัชนาที่มีวิภังค์โดยอ้อม
ปฏิโลมบูชาเยวาว
ปนะนามะมูเลนะอัญญมัญญมูลกาสาเพเตธัมมานามาติหรือว่าธรรมเหล่าใดมีมูลซึ่งกันและกันกับนามมูลมีอยู่ธรรมเหล่านั้นทั้งหมดเป็นนามใช่ไหมวิสัชนาอามันตาใช่แสดงองค์ธรรมและการจำแนกโกฏฐาสะในปฏิโลมปุจฉาเยวาปนะนามมูเลนะอัญญมัญญมูลาเป็นสันนิฐานบท
สัพเพเตธัมมานา เป็นสัจจบท
องค์ธรรม
ของสันนิฐานบทได้แก่นามมูล9เว้นโมหะเจสิกที่ในโมหะมูลจิต2องค์ธรรมของสังสยบทเหมือนกันฉะนั้นคำถามบทนี้เป็นปัจฉาปัญหาถามว่าหรือว่าธรรมเหล่าใดชื่อว่าเป็นมูลซึ่งกันและกันกับนามมูลมีอยู่ธรรมเหล่านั้นทั้งหมดนามใช่ไหมพระองค์จึงทรงแก้โดยปฏิวัจนวิสัชนาว่าอามันตาซึ่งเป็นคำวิสัชนารับรององค์ธรรมของสันนิฐานบท
เพราะว่า
นามมูล9เว้นโมหะเจสิกที่ในโมหะมูลจิต2ซึ่งเป็นองค์ธรรมของสันนิฐานบทเหล่านั้นก็เป็นนามด้วย สาธุ
ท่องเลย
โคตรเร็ว
เขาเรียนมาก่อนเขารู้วิธีชี้
รู้วิธีชี้